มาบอกว่าตายแล้วไปลงไปเกิดในอบายภูมิแกไม่เชื่อหรอกครับ การดื่มเหล้าเนี่ยเสพ สิ่งเสพติดมึนเมาเนี่ยมันเป็นอบายมุขแกไม่เชื่อหรอกครับ แต่เมื่อแกไปเห็นด้วยตัวแกเองแล้วเนี่ยแกจึงสะใจ เลิกด้วยตัวเองเลย นี่คือของจริงครับ แล้วก็ลูกน้องผมคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เป็นคนดีเลยครับ เนี่ยมันต้องไปเห็นของจริงอย่างเนี้ยผมจึงได้บอกว่า ถ้าอยากให้ครอบครัวมั่นคงเนี่ยต้องมักน้อยบริโภคใช้สอยมีสาระแล้วก็เว้นอบายมุข อบายมุขมีอะไรเที่ยวกลางคืนดื่มน้ำเมาเล่นการพนันหวยด้วยฮะ หวยหรือลอตเตอรี่เนี่ยแหละครับ กลายเป็นการพนัน ดูการละเล่นเป็นนิจ เกียจคร้านทำงานต่างๆเหล่านี้เป็นอบายมุข ในชีวิตนี้เรามองไม่ค่อยออกอะแต่ตายแล้วลงไปเกิดในอบายภูมิมันเสียดายไหมครับ ตอนที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์โอ้โหมันก็ดีกว่า สัตว์ในอบายภูมินะ แต่พลาดท่าตายแล้วลงไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิ มันน่าเสียดายครับ นะทำให้ชีวิตตกต่ำแทนที่จะงอกงามก้าวหน้า ไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็ยังดีนี่ตายแล้วมันเกิดเป็นอบายภูมิ เนี่ยก็เป็นเพราะอบายมุขนะ คนที่ไม่เห็นไม่เข้าใจหรอก ผมขอเล่าให้ท่านฟังเรื่องก็คือ ตอนนี้ผมไปเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็มีพระมาไล่ผมฟังอ่ะ ท่านบอกอาจารย์ครับผมอาตมามีเพื่อน <laughs> เป็นผู้พิพากษามาบวชเป็นพระ ก็เล่าให้ฟังเอาทำไมมาบวช เดิมทีเป็นผู้พิพากษาตอนนั้นก็เป็นโรคหัวใจหรือยังไงเนี่ยแล้วก็ไปเข้าโรงพยาบาล อยู่ห้อง CCU ที่กรุงเทพเนี่ย ไอ้ห้อง CCU เนี่ย คนไข้หนักเนี่ยนะ มันมีชื่อเดียวกันเนี่ยสามชื่ออยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยเป็นโรคเหมือนกันเลย วันหนึ่งยมบาลใช้ให้ยมทูตพอพูดอย่างนี้ท่านอย่าไปเชื่อนะว่ามีจริงแล้วท่านต้องไปพิสูจน์นะแต่ผมบอกมันเป็นจริงไอ้ยมทูตก็คือเวลาเราเห็นเนี่ยมันจะเห็นนุ่งผ้าแดงมา เอาไปเอาชื่อนี้ไปจะเอาไปปิดตัวไปเอาผู้พิพากษาคนเนี้ย ลงไปนรกครับ มาสองคนลงเอาไปนรก พอฟื้นขึ้นมาครับ รักษาโรคหายแกลาออกจากอาชีพอันทรงเกียรติ มาบวชเป็นพระ ไม่ต้องมีใครขอร้องเลยครับ เพราะแกไปเห็นผลงานของแก ที่ทำนะมันเป็นยังไง นั่นดีนะที่ยังได้แก้ตัวนะฟื้นขึ้นมา ถ้าตายแล้วตายรับเนี่ยซวยเลยครับ เดิมเกิดมาเป็นมนุษย์ตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์นรกอย่างนี้ซวยเลยครับ ท่านจะเชื่อว่านรกมีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรเลยจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ผมบอกว่ามันมี <laughs> มันมีถ้าอยากพิสูจน์มันก็มีวิธีพิสูจน์ครับ นะ ก็หนึ่ง ทำจิตให้นิ่งจนเข้าฌานได้ ออกจากฌานได้เดี๋ยวก็ไปเห็นนะครับผมน้ำตาตก <laughs> นะครับ จึงได้เปลี่ยนวิถีชีวิตไง หรือถ้าไม่เชื่ออย่างนี้ก็ฟังคนที่เขาตายแล้วฟื้นเล่าให้ฟัง หรือถ้ายังไม่เชื่ออีกก็ใบก้อนสักขวดเดียวครับท่าน เดี๋ยวก็ไปรู้ไปเห็นนะไม่งั้นตึกสูงๆโดดลงมาเดี๋ยวก็เห็นว่ามันมีจริงไหม แต่เคสหลังเนี่ยไม่อยากแนะนำเพราะว่าท่านมากลับมาบอกไม่ได้ กลับมาแก้ตัวไม่ได้ นี่คือของจริงครับ เอาละท่านอย่ามาเชื่อผมนะ เอาไปพิสูจน์ เพราะฉะนั้นความมั่นคงของครอบครัวเนี่ยให้มักน้อยให้มีสาระบริโภคใช้สอยคำนึงถึงประโยชน์และก็เว้นอบายมุขให้ได้ อีกอันหนึ่งให้มีสันโดษ สันโดษเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขในใจ เราทำเต็มที่เต็มความรู้ความสามารถของเราในหน้าที่การงานของเราเนี่ยทำให้เต็มที่เลยแต่ผลที่มันจะกลับมาตอบแทนเราได้แค่ไหนเอาแค่นั้น นี่เขาเรียกว่าสันโดษ สันโดษไม่ใช่งอมืองอเท้าไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยนะทำเต็มที่สุดความสามารถแต่ผลที่ได้ออกมาเนี่ยเราจงพอใจ แล้วเราจะมีความสุข แต่ถ้าเราไม่มีสันโดษมันทุกข์แน่นอนเลยครับ ทำไมเราก็ทำงานมากับเขาเนี่ย5 ปีเขามีรถมีบ้านใหญ่อยู่มีรถเก๋งขี่แต่เรา5 ปีเรายังไม่มีรถขี่อะไรเงี้ยไม่มีบ้านอยู่นี่อย่าไปเทียบกับเขา ทำไมจึงบอกว่าอย่าไปเทียบกับเขาไอ้บุญมันแต่ละคนมันไม่เท่ากัน นะผมยกตัวอย่างถ้าเราเป็นหนี้เขามากเนี่ยพอเราทำมาเราก็ต้องใช้หนี้เขา แต่ถ้าคนที่ไม่มีหนี้ก็ทำได้ไรเขาก็จะใช้เต็มที่แล้วนะ นี่ผมจึงบอกว่าแต่ละคนเนี่ยต้องสันโดษ พอสันโดษปั๊บมันมีความสุขเลยครับ ครั้งหนึ่งผมเคยพาเพื่อนอาจารย์แกจบด็อกเตอร์เนี่ยนะ แกก็มีบ้านใหญ่อยู่นะ ใหญ่พอสมฐานะนะ วันหนึ่งก็ไปที่ชนบท ก็ไปเห็นใน กระต๊อบหลังเล็กๆเข้าไปในกระต๊อบก็ไม่เห็นมีอะไรเลยมีหม้อก้นดำๆใบหนึ่งแล้วก็มีจานช้อนไม่กี่คัน แล้วก็มีไอ้กาน้ำก้นหม้อไอ้ก้นกาดำๆแขวนอยู่แล้วก็มีเสื้อผ้าห้อยอยู่แค่นั้นเอง หลังคามองจากข้างในเห็นแสงสว่างข้างนอกอะกลางวันอะแต่เจ้าของบ้าน นอนเป่าขลุ่ยมีความสุข <laughs> เจ้าของบ้านนอนเป่าขลุ่ยมีความสุข ไอ้อาจารย์ที่ไปเห็นโอ้โหนี่ฉันจบด็อกเตอร์เลยฉันเครียดขนาดเลยขนาดบ้านหลังบ้านล่มเลย <laughs> เขาจึงได้คิด <laughs> นี่ความสุขมันอยู่ที่ไหนเนี่ยก็คือความสันโดษไง เห็นไหม มันอย่าไปเทียบกับใครเรามีแค่ไหนเรามีความสุขนั่นแหละสุดยอดละ สมมุติว่าเนี่ยอย่างอาจารย์ที่ว่าเนี่ยแกตายไปวันนั้นเลยนะแล้วมีความทุกข์นะ ลงอบายภูมิครับ ส่วนไอ้คนที่ไม่มีอะไรเลยนะเป่าขลุ่ยมีความสุขนะตายวันนั้นเลยนะ ไปสวรรค์ครับ เห็นไหมมันต่างกันตรงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าต้องสันโดษแล้วเราจะมีความสุขอย่าไปเทียบคนอื่นใครก็จะมีรถจำนวนมากมีรถคันใหญ่ๆอะไรบ้านอย่างกับคฤหาสน์ใหญ่โตอย่าไปอิจฉาก็ปล่อยก็ไปเลยมันทุกข์เขาแค่กวาดถูก็จะเหนื่อยจะตายอยู่แล้วใช่ไหม เรามีบ้านหลังเล็กๆอยู่เอาปัดทีสองทีก็สะอาดแล้วสบายใจไม่เป็นขี้ข้าของบ้าน ผมไปเจอบ้านหลังเนี่ยนะ เขาเป็นคนมีเงินเขาสร้าง ลักษณะคล้ายๆวิมานใหญ่มากเลยคนใช้5 คน ขนาดไอ้นกมาขี้จิ้งจกมาขี้เนี่ยโอ้ย ต้อง ปัดต้องเช็ดต้องถูคนใช้ทนไม่ได้ลาออก มีปัญหาครับ <laughs> อยู่บ้านใหญ่มีปัญหาหาคนใช้ไม่ได้ ถ้าไม่มีคนใช้บ้านมันก็รกอ่ะใช่ไหมขี้จิ้งจกขี้นกขี้อะไรมันก็ เนี่ยปัญหาบ้านใหญ่ เพราะฉะนั้นความสุขมันไม่ได้อยู่ที่บ้านใหญ่บ้านเล็กไม่ได้อยู่ที่มีเงินมากมีเงินน้อยมันอยู่ที่ความพอใจหรือสันโดษตรงนี้ ท่านเอาไปคิดดูท่านอยากจะทุกข์หรือจะสุขมันก็อยู่ที่ตัวท่านคิดเป็นหรือคิดไม่เป็นนะครับ นั่นคือครอบครัวที่มั่นคงก็คือมักน้อยสันโดษสาระแล้วก็เว้นอบายมุข ครอบครัวที่เป็นสุขเราจะให้ครอบครัวที่เป็นสุขเนี่ย ความสุขมันมีอยู่3ประเภทใหญ่ๆก็คือสุขที่เกิดจาก การสัมผัสแล้วเรายินดีพอใจเช่นตาเห็นรูปสวยๆจมูกได้กลิ่นน้ำหอมแล้วเราเกิดพอใจหรือได้ลิ้มรสอาหารอร่อยเราก็มีความสุข คือเสพอารมณ์ที่พึงพอใจเนี่ยเขาเรียกว่ามีเป็นกามสุข ลงทุนเยอะครับ แต่สุขแป๊บเดียวหมดแล้ว <laughs> แต่เสียเงินเยอะ บางคนนี่อยู่ไม่ได้นะ พอหน้าร้อนอีกนุ่นมีเงินเยอะต้องไปเที่ยวต่างประเทศไปหากามสุข นะไปดูไอ้ภูมิประเทศสวยๆไปดูไอ้อากาศไอ้สัมผัสอากาศเย็นๆดีไม่ดีเครื่องบินไปชนภูเขาตกอ้าว <laughs> ตายไปแล้ว นั่นแหละกามสุขมันมีโทษมาก ด้วยเหตุเนี้ยผู้รู้จึงบอกให้ลดละและเลิกกามสุข ถ้าอยากจะแสวงหากามความสุขนะ พยายามลดละแล้วก็เลิกกามสุขสุขที่เกิดจากสัมผัสให้เลิกซะ แล้วไปหาความสุขจากจิตสงบ ทำจิตให้มันสงบอ่ะอย่างคนเป่าขลุ่ยเนี่ย มันสบายเป่าแล้วมันสงบเย็นมันก็มีความสุขลงทุนนิดเดียวอ่ะขลุ่ยอันเดียว10 บาท <laughs> นั่นแหละคือสุขที่เกิดจากจิตสงบ หรือฟังเพลงธรรมชาติสายลมอะไรอย่างในฝรั่งเศสเนี่ย เวลาจะฟังไอ้เสียงน้ำ